สวัสดีคนรักไก่ชนทุกท่านนะครับผมคลิปนี้ก็จะมาอ่านบทวิเคราะห์ไก่ชนวันที่ 14 พฤษภาคมนะครับผม วันนี้มีไก่เข้าชนทั้งหมด 5 คู่ 3 สนามนะครับผมมาดูที่สนามแรกก่อนนะที่สนามบึงทับแต้มีอยู่ 1 คู่นะครับเป็นอยู่ฝั่งประเทศไทยนะ จิกโกหัวรอบอยเป็นไก่พม่านะครับผมเจอกับสุรศักดิ์ฟาร์มไก่พม่าเช่นกันนะครับผม ทางสุรศักดิ์ฟาร์มเนี่ยเข้ารองไว้ก่อนเลยนะฮะสนามนี้ชอบมีของแปลกๆตลอดเลย รู้กันอยู่นะแต่ แล้วแต่ชอบนะคู่นี้ครับผม ไปที่สนาม PNM ดอนมูล 888 ที่เพื่อนบ้านสปป.ลาวนะครับ มหาเฮงเจริญทรัพย์ เจอกับอาตงนะคู่นี้เป็นพม่าตีพม่านะครับผม มหาเฮงเจริญทรัพย์เป็นไก่ที่ มีจังหวะเน้นๆนะเอาเป็นว่ามีชักแน่ แต่ว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ย ประมาทไม่ได้นะอาตงเนี่ยชอบเป็นไก่ต่อก่อนให้เรา แบบ ตายใจนะฮะ ก็ดูยาวคู่นี้อาตงก็ร้ายแต่มองมหาเฮงจะ ได้ทางกว่านะครับ คู่มังกรแดงเจอกับ สองไอ้น้องนะฮะคู่นี้เป็นพม่าตีพม่าเช่นกันนะครับผม สองไอ้น้อง ก็เชิงดีกว่านะครับ ชอบตรงเป็นไก่กัดคอ เหมือนเชิงเป็นไก่ แบบยืนเดินจิ้มตีนะฮะปากไวเข้าชิดจัดๆและชอบแผลคออีกฝั่งเป็นไก่พม่ามาล่อ แข่งหนักแต่ผมมองว่า สองไอ้น้องเนี่ยเอาอยู่นะครับ ก็ อีกคู่นะครับ PNM ลูกเทพ เจอกับโชคเจริญนะฮะเป็นพม่าตีพม่าเช่นกันนะครับก็ทางคู่นี้ก็ให้ไปทางโชคเจริญนะครับผม ม้าล่อหน้าหงอน ลูกเทพ หน้าคางชอบไก่เข้าหาแต่ถ้าโชคเจริญพาวิ่งน่าจะลำบากที่จะเอาคางนะ ก็ คู่นี้ ไหวแน่นอนครับ ที่สนามไก่ตีหลักเจ็ดนะครับผม เพื่อนบ้านสปป.ลาวเช่นกันครับ สายลมเย็นเจอกับเฉลิมชัยนะฮะคู่นี้เป็น พม่าตีเชิงนะครับผมสายลมเย็นเป็นไก่เชิงแล้วก็เฉลิมชัยเป็นไก่พม่านะครับ ทางบทวิเคราะห์เนี่ยก็ชี้ไปที่สายลมเย็นก่อนนะครับผมเป็นไก่เชิงที่ไม่รู้ประเภทเป็นไก่แบบไหนนะ มองว่าเข้าก่อนดีกว่านะครับ เมื่อก่อนเข้าราคาเสมอ เมื่อคืน ก็ออกตัวไปแล้ว แต่ชอบครับผมมองว่าคู่นี้ เล่นซื้อขายน่าจะดีกว่านะครับผมแทงสองฝั่งได้แน่นอนครับคู่นี้ ฝากติดตามมันด้วยนะครับผมใครที่อยากจะร่วมสนุกร่วมกิจกรรมด้วยกันทางสังเวียนไก่ชนเรามี กลุ่ม ไว้พูดคุยกันด้วยนะครับผมเวลามีกิจกรรมดีๆข่าวสารอัปเดตอะไรก็จะอัปเดตในกลุ่ม Open Chat นะครับสามารถกดเข้ากลุ่ม Open Chat ได้ฟรีๆไม่ต้องสมัครสมาชิกก่อนก็เข้าได้นะครับ